สวัสดีครับ เมื่อ เจ็ด เดือนที่แล้วนะครับ เราเคยนำเสนอข่าวเกี่ยวกับ MG เจ็ด ไปแล้วนะฮะ มาณวันนี้นะครับ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะ ที่ประเทศจีนนะครับ เขาได้เปิดตัว MG เจ็ด ไปแล้วนะฮะ MG เจ็ด นั้นถือว่าเป็นรถ SEDAN ที่ใหญ่ที่สุดของแบรนด์ MG นะครับ โดยมีรูปทรงสปอร์ต และมีกระจังหน้าขนาดใหญ่ มีช่องดักอากาศที่กันชนด้านหน้า มีไฟหน้าทรงสามเหลี่ยม ส่วนด้านท้ายรถนะครับ ก็จะมีไฟหลังยาวต่อกันไปจนสุดกระโปรงหลังเลย แล้วก็มีท่อไอเสียสี่ท่อ จุดเด่นอยู่ที่สปอยเลอร์ไปดูกัน ต้องบอกก่อนว่าสปอยเลอร์หลังของ MG เจ็ด นั้นไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกันนะ มันจะแยกออกจากกันซ้ายขวานะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นหลักการทำงานของมันนะครับ มันสามารถนะขึ้นและลงพับเก็บได้ด้วยแบบนี้นะครับ แหมเป็นไงเท่ไหม ที่มันมีก็เพราะเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ สปอยเลอร์ที่เก็บได้นี่คือสามารถเก็บเรียบไปกับฝากระโปรงหลังรถได้เลยนะครับ คือแบบไม่มีเห็นสปอยเลอร์ออกมาเลย ส่วนขนาดมิติตัวรถนะครับ มีความยาว สี่พันแปดร้อยแปดสิบสี่ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร ซึ่งเมื่อเทียบแล้วนะครับ มันจะมีขนาดใกล้เคียงกับ TOYOTA CAMRY นั่นเอง ส่วนขนาดล้อนะฮะ จะเป็น สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด และ สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า ในส่วนของเครื่องยนต์เราได้เคยนำเสนอคลิปเก่าไปแล้วนะครับ เมื่อ เจ็ด เดือนที่แล้วนะฮะ ก็จะมี สอง เครื่องยนต์ด้วยกันได้แก่เครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร รหัสเครื่อง สิบห้า เอฟ ดี อี เทอร์โบชาร์จ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ออโต้ เจ็ด สปีด ดี ซี ที ส่วนอีกเครื่องจะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร รหัสเครื่อง สอง เอ สี่ อี เทอร์โบชาร์จ สองร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ออโต้ เก้า สปีดนะครับ ทำเวลา ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน หกจุดห้า วินาที ส่วนภายในจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางแผงหน้าปัดขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว แล้วก็มีหน้าจอหลักขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว มีบล็อกปุ่มสัมผัสแบบ capacitive นะครับ ควบคุมสภาพอากาศอยู่ใต้หน้าจอสัมผัส และมีพวงมาลัยเป็นรูปตัว ดี สามซี่ ส่วนอุโมงค์ตรงกลางนั้นมีคันเกียร์แบบ monostable นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Start Stop แล้วก็ยังมีที่วางแก้วน้ำสองใบ แท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย และใต้ที่วางแขนก็จะมีพื้นที่ขนาดใหญ่มาพร้อมกับพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี สอง พอร์ต ส่วนเบาะคู่หน้าออกแบบมาเป็นแบบทรงสปอร์ต แล้วก็ภายในห้องโดยสารสามารถเลือกสีได้ สาม เฉดสีนะฮะ ก็ได้แก่ดำ เขียว แดง แล้วก็สามารถติดตั้งระบบ Acoustic Bose ได้ถึง สิบสี่ ลำโพง ส่วนภาพนิ่งพวกนี้นะครับ ก็ทาง MG ที่จีนนะครับ เขาก็ได้นำเจ้า MG เจ็ด คันนี้ไปทดสอบวิ่งมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้อน หนาว แล้วก็ทางฝุ่น แล้วก็มีการวิ่งทดสอบความสูงครับที่ ห้าพัน เมตรจากระดับน้ำทะเล ส่วนอันนี้ก็เป็นสปอยเลอร์นะครับที่บอกว่ามันสามารถพับเก็บเรียบไปกับฝากระโปรงท้ายรถได้เลยเห็นไหมเรียบไปเลยนะครับไม่มีเห็นเลย ส่วนราคาของ MG เจ็ด ในประเทศจีนนะครับจะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวนถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย หยวน ก็เริ่มต้นประมาณที่ หกแสน นะครับไปจนถึง เก้าแสน กว่าๆส่วนทาง เอ็ม จี ก็ได้บอกว่าคู่แข่งของ MG เจ็ด นั้นก็เป็นรถ ไอ ซี อี เครื่องสันดาปนะครับแล้วก็รถ พี เอช อี วี แล้วก็รถ อี วี ไฟฟ้านั่นเองนะครับซึ่งนั่นก็คือ Neta S นะฮะที่กำลังจะมาเร็วๆนี้แล้วก็หงฉี เอช หก และทาง เอ็ม จี จีนเองนะครับก็ได้มอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้า MG เจ็ด ชาวจีนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนแรกนะฮะก็จะได้รับการประกันตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับสำหรับชิ้นส่วนประกอบหลักและเงินช่วยเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ก็ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน หรือ ห้าหมื่น บาทนี่แหละ ก็เป็นหลักการทางตลาดของทาง เอ็ม จี จี นะครับที่ต้องการที่จะเอ่อสู้กับคู่แข่งที่กำลังจะมานะครับ สรุปแล้ว MG เจ็ด นะครับเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะมิติความกว้างอะไรต่างๆรวมถึงสมรรถนะอันนี้ก็ต้องรอดูครับว่าสมรรถนะจะเป็นอย่างไรนะ แต่ถ้าเกิดจับพลัดจับผลูมาประเทศไทยจริงๆครับแต่ราคามันเกินไปนี่ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบสำหรับรถจีนนะครับนั่นคือการทำโฆษณาของเขาอย่างอันเนี้ยมันสื่อให้เห็นถึงเข้าไปถึงข้างในเลยอะเข้าไปถึงแบบแก่นลึกๆนะฮะแล้วก็ภาพสวยด้วยเป็นธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยเออมันไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะก็แค่เอาทิวทัศน์ธรรมชาติแค่นี้มันก็ดูดีขึ้นมาแล้วสำหรับตัวรถ เขาสามารถทำให้มันดึงดูดเข้าไปในจิตใจเราได้นะรวมถึงให้เห็นถึงความแบบแตกต่างและความยิ่งใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามในการรับชมสวัสดีครับ